อ่ะเทมโป้ถือ
เทมโปสวัสดีครับก่อนเร็ว
อ่ะถือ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 ให้หัน
สวัสดีค่ะ อ่าให้อาหารมาไปเร็ว
ให้หันมาไป
ให้ดีๆลูก โอ้โห
อ่าตั้งทอนค่ะ
อ่าโอ้โห
เอาให้ทุกคัน
เทมให้ดีๆ
อ่ะให้มาไป
ให้เขาดีๆลูก
ได้หนึ่งอันก่อน
อ่า
อ่ะเทมโป้เนี่ยให้
มาแล้วเทมโป มีมาเพิ่มแล้วลูก โห ไปเร็วพี่เขาวิ่งมาแล้ว ให้เขาดีๆนุ่นเทมไปตรงนู้นลูกขาวๆด้วย อ่า วันนี้พาเทมโปมาให้อาหารม้านะคะ มาที่นี่เขาทานเป็นผัก
ขาวสีขาว มานี่ครับมานี่มานี่เรา
บุ้ง นี่
มานี่เรา
แวะมาทางผ่าน
มานี่เร็วมานี่
ก็เลยเออเห็นม้า ก็เลยให้เทมโปให้อาหารม้า โอ้โห กลัวไหมลูก
น่ะ
กลัวไหมไม่กลัวเนอะ
อยากขี่ม้า
อยากขี่ม้า เทมโปเคยขี่ม้าค่ะ นี่ม้านี่ก็น่ารัก เห็นม้าเขาก็อยู่ในคอกกันตัวใหญ่ๆอย่างนี้เลย นี่เดินไปหาพ่อไผ่แล้ว เทมให้ตัวสีขาวสิลูก
อันนี้ดีกว่าอันนี้น่ารัก
ป่าป่าป่าไปไป ให้สีขาวก็ได้
<laughs> นี่นี่เทมโปนี่ไง อ๋อให้ดีๆระวังโอเค โอ้เทมโปให้เราดีๆสิ นี่ม้าบอก เทมโปให้ดีๆระวัง โอเค นู่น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 ไปดูพ่อนู่น เนี่ยเทมโปแอบมองหนูอยู่เนี่ยลูก
ตัวนู้นนะให้กินเลยตัวนู้นนะตัวนู้นนะนู้นนะ
เนี่ยแอบมองอยู่ค่อยๆให้ดีๆนะ โอ้โห เทมโปใจดีมากเลย เอาให้เขาดีๆดิลูก เดี๋ยวเขาออกมาไม่ได้ โอ้โห นี่ ให้ดีๆ อย่าไปเฟี้ยงใส่เขาลูก ค่อยๆให้ แต่ว่าการให้อาหารก็ ต้องระวังด้วยนะคะ เพราะว่าม้าเขาเป็นสัตว์ฟันแหลม ไม่ได้แหลมแบบแหลมอย่างนั้น ฟันอะไรอะ ฟันหนาๆ ถ้าเรา
ให้เขาให้เขาใกล้ๆหน่อยใกล้ๆหน่อย
ไม่ระวังนิ้วเห็นไหม ก็เขาบอกมา กัด มากัดมาขบเหรอ มากัดมาขบได้ เทมเอาไปให้ข้างในหน่อย คอ คอม้าเขาไอ้นี่ลูก โอเค
อ่ะให้มาถืออันนี้ ให้ไปให้ไปให้ไป
อืม นี่ น่ารักมากๆเลย เห็นไหม น่ารักไหม เทมโปให้ดีๆ ให้เขาดีๆ โอ้โห ฟันเรียงสวยนะ ฟันเขาสวยไหมเทมโป ฟันพี่ม้าสวยไหม โอ้โห ให้ให้ไปเลยลูก ให้ไปเลย ให้เขาไปเลย โอเค อ่า ป้าไผ่ให้ตัวขาวหน่อยไหม
ให้ไปแล้วครับ
ให้ไปแล้ว อ่ะ มาดู
อ่ะให้ตัวสีขาว
มาเทมโปมาให้ตัวสีขาวมั่งเร็ว ขึ้นดีๆ ขึ้นระวัง นี่ ตัวสีขาวก็กินใหญ่เลย เห็นไหม
แม่กินไหม
แม่ไม่กิน แม่กินไม่ได้ แม่ไม่ใช่ม้า อ่า นี่น่ารัก ใจดี เห็นไหมคะ
ให้ดีหน่อยจะเอาไอ้เปล่า
ใช่ไหมใจดีใช่ไหม
ฮะ
โอ
นี่อ่ะตัว้
เทมโปไม่ให้เราเลย
นี่
เรามองอยู่ตั้งนานแล้วนะ เทมโปมาแล้ว โป๊ะ เนี่ย เขารอเทมโปอยู่เนี่ย โป๊ะครับ ทำอะไรอ่ะ อย่าบอกว่ากินนะ อ๋อนึกว่านึกว่าแอบพี่ม้ากินผักบุ้งให้ดีๆลูกโอ้โห
ไปดูไปดูแมวต่อดีกว่าไปดูแมวกันต่อดีกว่า
โอ้โห อ่า ไม่เป็นไรนิดเดียวโอเคให้ดีๆเนี่ยมาที่นี่ก็ วันนี้ผ่านมาวันนี้ตั้งใจมาสิเนอะไม่ได้เรียกผ่านมาไหนนะมาวัด
วัด วัดเลยนะ บางกุ้ง
วันนี้มาวัดบางกุ้งนะคะ
ไปหาแมวต่อดีกว่าไปดูแมวกันต่อ
อ่าวันนี้วันหยุดก็เลยพาเทมโปมาป๊าป๊าพามานี่เด็กๆเห็นม้าไหม
ไปหมดแล้วไป
ม้าเขาก็จะแบบ เนี่ยเขาก็น่ารักนะ เขาก็
ใช่ ทำหมดแล้วเดี๋ยว
ใจดีไม่กัดขา
หาแมวต่อ
ดูเทมโป ให้ม้าไปเต้นไป ไปแล้วสุดท้ายแล้วเทม โอ้โหมีความสุขมาก อย่าไปแกล้งอย่างนั้นสิลูก ให้พี่เขาดีๆให้ดีๆอ่ะอ้ายทำไมให้อย่างนั้นน่ะ ไม่เป็นไรเดี๋ยวแม่เก็บให้ใหม่อ่ะนี่ ให้อย่างนี้ไม่ต้องกลัว โอเคไหมนี่เสียงของม้าไหนร้องยังไงนะโอ้อีกทีสิ นี่ ให้อย่างนี้เลย
บอกจริงดิม้ามันร้องอย่างนี้นะ
มาร้องยังไง หรอ bye bye มาก่อน bye bye อย่าไปจับนะอย่าไปจับนะโอเค เก่งมาก
ทำไมจับไม่ได้
เพราะว่าเดี๋ยวม้าเขาทำไม เดี๋ยวงับเดี๋ยวเขางับงับหน่อยหนึ่งใช่ไหม
ชื่ออะไรอ่ะ
งับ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 ไปแล้วนะคะเห็นไหมจับได้มามีจับได้นิดหน่อยเทมโป้ก็กล้าจับปะล่ะ <laughs> ไปไหม อ๋อโอเคไปก่อน bye bye กันก่อน bye bye
บ๊ายบายครับ
อย่าดู ให้มีม้าแข็งแรงอยากเอาไปเลี้ยงที่บ้าน